สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปผู้ติดตาม ลาวสามัคคี ได้เวลาลาวสามัคคีออกอากาศแล้วพี่น้อง มือขึ้นละวันที่ผ่านมากกะได้สอง ได้แตกรูดอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาสองอย่างนึงนี่พี่น้องมีแตกกับรูดเขาสองลาว กะบ่เป็นหยังพี่น้อง ไป ต่อนำกันเลย มือนี่ แรงนี่สิมาหลายกว่าเก่าอยู่ดอกพี่น้องบ่แม่นมาสองคือเก่าดอก แตกรูดอยู่แต่หังมาสองก็สิแม่นได้เครื่องหนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะได้เครื่อง บาดนี้สิเอาเต็มๆนะพี่น้องมือแรงมาเต็มๆเอาหลายๆนะพี่น้องเนาะ เอาครบเล่าเลยครบรายการเลย เอาให้เต็มเอาให้เต็มคักๆเลยครบรายการครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขามาครบเลยเนาะ เอาเต็มๆแตกแตกแตก เจาะรูดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้ ล้น เอาให้เต็มเลยพี่น้องมือแรง แตกคักๆแตกหลายๆรอบ มีว่าดีก็แตกหมดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาบานนี้ไปเบิ่ง ลาว สามัคคี มาเด้อพี่น้องป้องปลายบาทนี้ เอฟ ซี ผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคี มีแตกมีหลุด พี่น้องมือ ขึ้นนี่สตาแตก ลาวสามัคคีเขาหลุด มีจักลาวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลาวได้สอง หลุดไปสี่พี่น้องเอ้ย ไปสี่หลุด อาบานนี่ก่อนจะไปเบิ่งวันที่ สี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งวันที่สามก่อนวันที่สี่นี่มือแรงนี่ก็แตกนักๆดอกพี่น้องเขาคักๆดอก ได้สองหลุดอยู่กับว่าหลายได้สองได้แตกหลุดอยู่ว่าหลายพี่น้องขออภัย ลาวสามัคคีวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่ผ่านมาเมื่อวาน สุดลาวสามัคคีหลุด ลาวทดแทนก็หลุด แล้วก็ ลาวอาเซียน อาเซียนก็หลุด มาลาว ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี คู่วิ่งเด่น สามร่องเก้าเข่าเก้าพี่น้อง ได้เก้าเก้าหลุด แล้วก็มา ลาว วี ไอ พี หลุดไป มาลาวสตาร์ <coughs> เด่นเก้าร่องศูนย์เข่าคูเลยกอดข้อกันมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้เก้าศูนย์ คู่วิ่งเก้า เก้าเก็ดนี่ก็เป็นตัว ก็เข่าอีกคือเก้าแล้วพี่น้องได้เก้าศูนย์ แต่เก้าศูนย์เก้าเก้าเก็ดเข่าลูดพี่น้อง ลูดถ้าผู้ได้ลูดก็ได้สองอย่างพี่น้องได้เทิงลูดเทิง ได้เทิงลูดเทิงแตกเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเก้าเก็ดกับแมน เอาได้สองลูดแตกหนึ่งพี่น้องไปว่าได้สามเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ สี่เลยพี่น้องวันที่สี่ วันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหก สิบเก้า ลาวสามัคคีก็จับคู่ ยับลงอีกจังหน่อยก่อนพี่น้องอยู่ไกลโพด กล้องสูง ลาวสามัคคีจับคู่ สามัคคีจับคู่ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกห้า หกห้า หกห้าหกสาม วิ่ง วิ่งหกสาม หกสามวิ่ง หกสามกลม หกห้าล่อง ห้าหนึ่งล่อง คู่วิ่งเด่นสาม ล่องหก ลาวสามัคคี แล้วบัดนี้ลาว ทดแทน ลาว ทด โอ้ยดอเด็กมันไม่ไปเอานอหนูทดแทน ทดแทน จับคู่ สองเจ็ด สองเก้า แปดเจ็ด วิ่ง วิ่ง สองเก้า สองเก้าวิ่ง สองเก้ากลม สองเจ็ดล่อง แปดเจ็ดล่อง คู่วิ่ง เด่นสองล่องเก้า ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ สามสอง สามสองสองแปด วิ่ง สองแปด วิ่งสองแปด กลมสองแปด ล่องสองสาม คู่วิ่งเด่นสองล่องแปด อาเซียน ลาวสามัคคี สามัคคี คี วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี จับคู่ หกหนึ่ง หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง อย่าเอามาใกล้อย่ามาใกล้ เอานกเข้ามาเลยดิไปเอานกเข้ามาเล่นได้ดิไป ไปเอาไปเร็วเอาไปเร็วไปทางนอกไปเอาไปเร็วไปไกลๆวิ่ง หกเจ็ด อย่าเล่นอย่ามาเล่น วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ร่องหกหนึ่ง คู่วิ่ง เด่นหกร่องเจ็ด ลาว ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ จับคู่ ห้าหก สามแปด วิ่ง สามแปดวิ่ง สามแปดวิ่ง สามแปดกลม ห้าหกล่อง คู่วิ่งเด่นสามล่องแปด ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี เย็บบ่ได้เขียนเนาะพี่น้องเหยียบมันเต็ม ตา วี ไอ พี จับคู่ เก้าสี่ เก้าหก เก้าหก เอาอย่าเอาเข้ามานี้มันบังเพิ่น เก้าหก สามสี่ วิ่ง เก้าหกวิ่ง เก้าหกวิ่ง เก้าหกกลม เก้าสี่ร่องสามสี่ร่อง คู่วิ่ง เด่นหกร่องเก้า เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโศกกันเมื่อแรง สองทุ่มครึ่งแหล้วเนาะประมาณเนาะพร้อมกันกับลาว พัฒนาละลาวสามัคคีวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จับคู่ หาหนึ่ง หกห้าหกสามวิ่งหกสามกลมหกสาม ล่องหาหนึ่งล่องหกหาคู่วิ่งเด่นสามล่องหก ลาวทดแทน สองเจ็ดสองเก้า แปดเจ็ดวิ่งสองเก้ากลมสองเก้าล่องสองเจ็ดล่องแปดเจ็ดคู่วิ่งเด่นสองล่องเก้า แล้วอาเซียนสามสองสองแปด วิ่งสองแปดกลมสองแปดล่องสามสองคู่วิ่งเด่นสองล่องแปด แล้วสามัคคี วี ไอ พี หกหนึ่งหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องหกหนึ่งคู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด ลาว วี ไอ พี ห้าหกสามแปดวิ่งสามแปดกลมสามแปดล่องห้าหกคู่วิ่งเด่นสามล่องแปด ลาวสตาร์ วี ไอ พี เก้าสี่เก้าหกสามสี่วิ่ง เก้าหกกลมเก้าหกล่อง สามสี่ล่องเก้าสี่คู่วิ่งเด่นหกล่องเก้าเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่แล้ว ได้แต่โศกแต่ลาภเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้องพ้อกันอีกกับวันที่ห้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี